ตอนนี้เปิดไฟฉุกเฉินครับ การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังระวังเรานะครับ เพราะเรากำลังจะขึ้นหน้าตั้งหลักแล้วทำการถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้าย และเพื่อป้องกันไม่ให้รถข้างหลังเขาขึ้นมาบังช่องที่เราจะถอยหน้าโอเค ตอนนี้เข้าเกียร์ดีอยู่ใช่ไหมครับน้องพึ่งโอเคปล่อยรถไหลช้าๆ
ใช่ค่ะ
ให้ข้างรถเราห่างจากแนวหน้ารถทางด้านซ้ายประมาณ1 เมตรนะช้าๆก่อน รถคันสีน้ำตาลเนี่ยคุณจะเรียกว่าคันที่1ปล่อยรถไหลครับ ช่องของเราคือช่องนี้ก็คือ เราถอยหลังไปคันที่2นะให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันสีขาวคือคันที่3ไปนิดนึง หยุดปุ๊บ เราจะถอยเข้าซองทางด้านซ้าย เทคนิคนี้ครูจะเรียกว่าการถอยเข้าซองรัศมีกว้าง เราจะถอยเข้าซองด้านในเราจะหมุนด้านตรงข้ามขึ้นไปโอเคหมุนขวาขึ้นไปให้สุดครับค่อยๆหมุนนะครับหมุนให้สุดเลย พอสุดแล้วคืนมาทางด้านซ้ายนิดนึงเพื่อป้องกันให้ระบบพวงมาลัย power ทำงานหนักเพื่อป้องกันให้ระบบบังคับเลี้ยวเสียหายเร็วนะมองกระจกมองข้างด้านขวาก่อนมีใครแซงขึ้นมาไหม
ไม่มีค่ะ
ปล่อยรถไหลช้าๆครับไม่มีใครอยู่ข้างหน้านะมองหน้ารถเรานะช้าๆสลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยสลับมองข้างหน้าด้วยระวังชนรถฝั่งตรงข้ามสลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยให้ท้ายรถเราอยู่ประมาณกลางช่องที่เราจะถอยไปนิดนึงได้ครับน้องพึ่งพอ โอเคได้แล้วนะเมื่อกี้เราหมุนขวาใช่ไหมครับคืนซ้ายกลับให้โลโก้หงายขึ้นมา2ครั้งเพื่อให้พวงมาลัยตรงล้อตรง โอเคเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ก่อนจะถอยหลังนะครับดูครับมีรถข้างหลัง มาไหมมีใครเดินอยู่ข้างหลังไหม
ไม่มี
เราจะถอยหลังเข้าซองทางด้าน
ค่ะ
ซ้ายเน้นมองกระจกมองข้างด้านซ้ายถอยด้านไหนมองด้านนั้นแล้วพยายามชิดรถฝั่งด้านนั้นไว้ก็คือคันสีขาวคันที่3นั่นเอง สำคัญคือรถต้องช้านะครับน้องพึ่งปล่อยรถไหลช้าๆครับพร้อมกับหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายปล่อยรถไหลครับแล้วหมุนซ้ายช้าๆครับน้องพึ่ง โอเคมองทางด้านซ้ายก่อนนะ โอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับ ช้าๆไปนิดนึง โอเคพอก่อนสมมุติว่าท้ายรถเราชิดไปทางซ้ายมากไปโอเคคืนกลับให้ล้อตรงก่อนเอาคืนมาครับหนึ่งและคืนอีกรอบนึง โอเคนี่คือวิธีการแก้นะโดยที่เราไม่ต้อง ขับรถเดินหน้าขึ้นไปแก้ปล่อยรถไหลครับไอ้ด้ามจับประตูอันหลังนะครับอยู่ตรงใกล้ๆกับไฟหน้าของรถคันสีขาวเลยไฟหน้าที่อยู่ด้านติดกับช่องปล่อยรถไหลครับ อีกนิดนึง อีกพอหยุดปุ๊บได้แล้วโอเคเมื่อกี้เราถือว่าแก้ ให้พวงมาลัยตรงรถตรงคราวนี้หมุนซ้ายสุดเลยครับ สุดเลยนะโอเคแล้วปล่อยรถไหลครับมองซ้าย ถ้าซ้ายไม่ชนปล่อยรถไหลนะซ้ายไม่ชนรีบมองขวาเลยมองขวาจะเห็นหน้ารถเอากระจกบานใหญ่นี้ลงครับจะได้เห็นชัด โอเค มองขวาเห็นหน้ารถเขาปล่อยรถไหลครับ เห็นกลางรถเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางขวาเห็นท้ายรถเขาปล่อยรถไหลครับ
ท้ายรถ
โอเค คราวนี้ท้ายรถเห็นแล้วนะ ไม่ชนนะ คราวนี้มองกระจกมองข้างซ้ายที ขวาทีปลดรถไหลครับ ให้รถอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีขาวด้านซ้ายขวา ปลดรถไหลครับ มองซ้ายที มองขวาที อีกนิดนึง อีกนิดนึงตรงแล้วหยุด คืนกลับครับ เมื่อกี้เราหมุนซ้ายคืนขวากลับสองรอบ นับหนึ่ง นับสองโอเค ปล่อยรถไหลครับ ถอยหลังช้าๆนะ ถอยหลังครับช้าๆ โอเค ถ้ามีเสาปูนนะให้ล้อหลังแตะเสาปูนเบาๆนะครับ แต่ถ้าไม่อยากแตะไม่เป็นไร ถ้าแตะแรงกลัวกระแทกแรงก็สังเกตจากหน้ารถเราก็ได้ อย่าให้เลยแนวหน้ารถของเขาปล่อยรถไหลช้าๆครับ หรือถ้ารถมีความใกล้เคียงกันนะถอยหลังนิดนึงให้กระจกข้างของเราอยู่ตรงกระจกข้างเขาก็ได้ถ้ารถมีความยาวใกล้เคียงกันโอเคได้แล้วโอเคดึงเบรกมือก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ P parking โอเค อันนี้คือเราถอยหลังเข้าซองได้เลยในครั้งเดียวไหม
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวเลย ไม่ต้องไปแก้ไขเลยนะ แต่เป็นการแก้ที่พวงมาลัยไม่ได้ขับรถขึ้นไปตั้งหลักเพื่อแก้ไขแล้วถอยลงมานะโอเคเวลาเราจะขับออกครับ ปิดไฟฉุกเฉินก่อน แล้วก็เหยียบเบรกเข้าเกียร์ D drive แล้วก็ลดเบรกมือลง ดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เราจะขับออกไปทางด้านซ้ายใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เรามาจากทางด้านขวานะ มองทางด้านขวามีรถใครมาไหมครับปลดรถไหลครับช้าๆนะให้ตัวเราอยู่ประมาณล้อของรถทางด้านซ้ายไปนิดนึง พอหยุด หรือจะให้กระจกข้างของเราเนี่ยอยู่ตรงหน้ารถเขาก็ได้เหมือนกันนะเอามองขวาซ้ายไปถึงมีใครไหมปล่อยรถไหลช้าๆครับ แล้วก็หมุนซ้ายสุดเลยหมุนสุดครับหมุนสุดมองกระจกมองข้างด้านซ้ายพ้นรถคันสีขาวนะ มองหน้ารถพ้นรถฝั่งตรงข้ามโอเค ให้หน้ารถเกือบๆตรงก่อน ไปนิดนึงเกือบแล้วคืนกลับเลย ยังไม่ครบครับ โอเค เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูป๊อกด้วย สวัสดีครับ